พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเห็นหยังบ่นี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่คู่กันเด้อนี่ อัดยัดเลย เต็มเลยเห็ดนะเด้อเห็ดนะเฮ้ยโปดโพโม่บักแตงหมานอีกแล้วมาดาม สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมาอีกแล้วพามาเจาะเบิ่งเห็ดนางรมอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพราะช่วงนี้เห็ดนางรมก็จะมีแค่เห็ดนางรมกับกับลงทะเลนี่แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องไว้เห็ดอย่างอื่นบ่ทันได้ออกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็สิมีผักทะเลปะปายเนาะหอยปูอีหยังประมาณนั้นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่ายืนเว้าอยู่นี่สายตาก็แนมหาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องเอาได้หรือเปล่านี่มาลุ้นกันว่าสิรับมีดก็ลืมรับตลอดเลย ลืมทุกเวลาเลย ลืม ลืมดูดู ลืมรับมีดเนี่ย อันใส่ได้อยู่จ้ะลวกแช่ฟิตไว้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็กับไข่ <laughs> ตัวนี้เอาไว้ซะ ตัวนั้นจงไว้ซะส่งสิเฒ่าแล้ว โอเคจ้ะหมานหมานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพี่น้องนึกว่าไม่มีเห็ดดูสิคะ อะไรเนี่ย โอนโตนอยู่นี่เห็นบ่นี่เห็ดได้นี่ <laughs> เห็ดจ้าเห็ด เห็ดจ้ามาเดี๋ยวตั้งกล้องบ่ได้ก็เก็บจั่งซี้ก่อนเนาะ เก็บเดี๋ยวเราไปตัดเฮ็ดความสะอาดเอา เกือบเฒ่าตัวนี้ เกือบมันบ่ได้กินสวยๆอยู่นะคะเนี่ยอย่าว่าบ่สวยเด้อพี่น้อง สวยอยู่เด้อเห็นบ่แมงก็กิน คนก็กิน ประจำคนก็อยาก แมงก็อยากเอามาเป็นพวงเลย นี่นี่ที่อีกเอ้ยอะพี่น้องเห็นบ่งามหลายยังพันได้เบิดเด้อจ้ะเด้อเพียเห็นบ่นี่อีก อืม พี่อีกพวงบักใหญ่หนึ่งงามว่าซั่นพี่น้อง เนี่ยสวยนะคะ สวยสวย สวยงาม โอ้พี่น้องเจ้าเบิ่ง อืม จั่งซี้เราเก็บเอาแต่อันนี้เพิ่นได้อยู่ อันใดเราไปเราก็ไปตัดถิ้มอยู่แล้วอันขาอันใดที่เด็ดได้จั่งซี้มันเลิศแรงเด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ สวยมาก อืม เห็นนำบ่ล่ะพี่น้อง หาหม้องอันตั้งกล้อง สิตัดขาเห็ด ตั้งไว้ทางใต้นี่ก็ได้เอาเห็ดมาสิ นี่เห็ดมาดามนี่ สิพาตัดขาเห็ด จูนพูนอยู่นี่ เห็นอยู่ดอก นั่น งามอยู่เด้อ ไปขอนแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ ขอนแรกแหกหมานได้เท่านี้ก็ดีแล้วจ้าไปหลุนน้ำกันต่อได้จ้ะเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยเซอร์ไพรส์ขนาดขอนนี้ไม่เคยออกก็ยังออกพี่น้องเบิ่ง นี่เราออกลักออกจนว่าเราเน่าถิ่มแล้วนี่ อันนี้เน่าเราไม่เอานะคะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ แล้วสิออกอีกหลายอยู่ดอก นี่กำลังเริ่มออกนี่ เฒ่าแล้วต้นนั้นเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วไม่เอาบ่เอาเด้อ แล้วกองไว้เดี๋ยวเพิ่นสิตัดขาจ้ะ ว้ายน่ะหล่นหล่นโอ้ยหล่นหล่น หล่นลงไปกองกันอยู่พุ่นเบิดเลย อันนี้ ไปเก็บเอาที่หล่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเห็นหยังบ่นี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาดเบิ่งความใหญ่ ความใหญ่ความอลังการ เฮ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ช่อนี่ อันช่อนี่บอกได้เลยว่า ได้แกงหม้อใหญ่เลยพี่น้องจ๋าพี่อีกช่อนึงงามหลายเด้อเจ้าเด้อเห็ดน่ะ เฮ้ยโปดโพกโม่บักแตงหมานอีกแล้วมาดาม มาดามเห็ดหมานอีกแล้วจ้ะ มาดามเห็ดก็ต้องหมานเห็ด โอ้ยพุ่นน่ะหลาย อือพุ่นน่ะ อุ้ยงามคัก มื้อนี้ได้แต่เห็ดแบบว่ารุ่นรุ่น รุ่นกำลังแกงรุ่นกำลังเห็ดแหนม รุ่นนี้กำลังแกงกำลังเห็ดแหนมเด้อจ้ะเด้อนี่ หวังว่าคงจะบ่เฒ่านะ อือพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิ ปาดพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเบิ่ง มัน คือสิบ่เฒ่าดอกเนาะสีกเบิ่งโอ้ยหนอน เดี๋ยวไป มันก็งามเนาะเสียดายสิบ่เอาก็ได้มัน เนี่ยนี่หนอนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หนอนเริ่มจอแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอสีกเบิ่งแหน่ ก็บ่ได้เฒ่าคักนะแต่ก็มีหนอนแหม แต่สิเอาอยู่เด้อเอาไปตากแห้ง เสียดายแหมมันงามนะ เนี่ย งามกระโดกกระเดี่ย เนาะ ไปตากแห้งเอา เอออืม พุ่นนะความงาม หือ หล่นก็ตามมาดามแล้ว เอ้ยน่ะ โพดโพบักโม่บักแตง บ่เอาบ่ได้ละเสียดายงามปานนี้พี่น้องเอ้ย ไปตากไปเฮ็ดอันเฮ็ดสวรรค์ก็ได้ตัวเนาะ เนี่ยรุ่นเนี่ย รุ่นนี้ไปทำเห็ดสวรรค์ได้ แซ่บเลย เต็มกระตาพอดีเจอต้นนี้เข้าไปค้อนนี้เข้าไป <laughs> นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องทำบ่สังเกตคือสิบ่ได้กินเนาะ เปลี่ยนกระตาแล้วเด้อกระตาโอ้ยแต่เราส่งโอ้บ่เอาดอกพี่น้อง เพราะเมื่อกี้ก็ได้เท่าหลายแล้วจงไว้ซะ มาแบบนี้แบบสวยเลยค่ะ แต่ก็ถือทากอรุณสกรรมไปหลายแล้วได้นี่ เห็นบ่ห้อยแล้วกัดกินนะ งามงามอ่อนๆ เก็บก่อนก่อนที่เราจะไม่ได้เก็บ ก่อนที่ทากท่านจะอรุณสกรรมหมดซะก่อนนะคะ นี่นะน้องเอาใหม่ โอ้ย ขออนุญาตจะอ้วนนั่นไปตีถือเราโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิตีอัน อันนี้ออก อ่าอย่าตอดข่อยเด้อ <laughs> ตำแย่เด้อพี่น้องอุปสรรคของมาดามนี่คือตำแย่นะ ปวดแท้เด้อ เจ็บปวดแท้เด้อจ้ะ คันเพิ่นได้ ปลูกห้องอู้งามหลายพี่น้องเอ้ย งามงามงาม เก็บเลย แต่ต้นนั้นนะจงไว้ก่อนเลย เก็บเอาเฉพาะที่เราเก็บได้ก่อน ดีกว่าบ่ได้เก็บเลยเนาะ งามขนาดเลย ตัวนั้นเพิ่นน้อยโพดจงไว้ เอาตัวนี้ไป แต่เห็ดอ่อนๆอีกแล้ว อันนั้นเหลือไว้นะคะ พี่ เฮาเบิ่งไว้นะ มันก็ออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเรื่อยๆเฮาได้เก็บอยู่ งาม ช่อนี้ก็สวย งาม เป็นตับๆอยู่เนาะ พี่น้องมึงนี่ทากนี่นี่ต้นนี้ล่ะที่กินเนี่ย เอา เอาที่เหลือจากเรา ต้นนั้นเราเล่นคักแล้วก็ให้เรากินไปซะ เล่นคักเล่นแน่ทากก็ได้ ชุนน่ะเพิ่งเรากัดเล่นเอ้ย เลือกเอาเลือกเอาเฉพาะที่ น้อยๆเนาะมันก็น้อยโพดให้บ่พี่น้องมันเอาบ่ได้เด้อนะน้อยคักโพดจงไว้ จงไว้ให้เรา นี่ก็น้อยโพดนี่ เป็นตับๆอยู่นี่เฮ้ย อย่าเล่นเด้อทากเอ้ยอย่าเล่นของข่อยเด้อ ขอลองล่ะ เนาะ ฉันขอร้องเธอล่ะนี่เต็มขอนเลยเนี่ย เอาเฉพาะที่เขาเอาได้น่ะ พาพ่อแม่พี่น้องเอาเฉพาะที่เอาได้ เพีย งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มืออื่นพอดี อยากไปถือดอกหน่อยแล้วนี่ เฮ้ยงามงามพี่น้องโอ้ยนั่น <laughs> นี่เอา อยู่คู่กันดูนี่ อัดยัดเลย เต็มเลยเห็ดนั่น อุ้ยเต็มอยู่พี่น้องมูเจ้าเบิ่งติล่ะเนี่ยถ้าเราใหญ่เนาะ เต็มเลยไหม สองสี เอาเก็บไปก่อนเก็บ เท่าที่เราเอาได้อะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้เก็บเหมือนที่แพทย์บอกนะตัวใดที่พ่อเก็บได้เก็บเลย เดี๋ยวถากแล้วเหล่นเบิดเลย ขอนนี่ส่วนมากถากมากเหล่น ส่วนมากถากสิกัดเหล่น บ่ค่อยได้บันได จะเป็นหยัง กัดเหล่นคักเหล่นเนี่ย เฮ้ยงามเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เอาเลยบ่เนี่ยนี่เอาเลยซะ กำลังอ่อนๆงามๆนี่เอาโหลดละ อือ เดี๋ยวถากเลนเบิดเฮาจะบ่ได้ เนาะอืมสวย แต่ อืม ขี้ดินมันเปื้อนตัดออกนะจักหน่อย โอ้นั่นน่ะ หล่น งามอ่อนๆงามๆเลยจ้ะ เบิ่งจิล่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเจ้าเบิ่งซะล่ะเห็ดข่อยหล่นลงใส่ เบิ่งเด้อเบิ่งไว้เด้อนี่ มื้ออื่นมาถ้าเราเหลือนะ ถ้าภาคบ่เล่นเนี่ย สุดยอดไปเลยเห็นบ่เฮ้ย งามคักเนาะ เฮ้ยนี่คืองามคักแท้คะพี่น้องเอ้ย สวย <laughs> เห็ดของมืออื่นนี่คือหลายคักแท้ มันเด้อสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ มื้อนี้เฮาหมานคักเฮาได้อีกในกระตาหนึ่งน่ะเป็นเห็ดที่ว่ารุ่นที่บานแล้วบานคักอันนี้เป็นเห็ดจุ่มๆสวยๆเลยเนาะ แบบ เฮาได้เห็ดสองแบบอ่ะ นี่ดูสิคะพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องจ้า มื้ออื่นพอดีเนาะ คิดว่านะพรุ่งนี้พอดีนะ เนี่ย พรุ่งเนี้ย พอดีเลยมื้ออื่นมาเก็บน้ำกันได้หลายเนี่ย มีหมูแล้วเนาะ รุ่นเนี่ย สุดยอด แต่อันนี้เราจะเก็บไปเลย อุ้ยงาม สวย เห็ดเขามีหลายรุ่นนี่ห้อยมาดามมันละตัดไป เห็ดเรามีหลายรุ่นนะจ๊ะ หลายรุ่นที่ต้อง ให้เก็บ เลือกเอา เนี่ยเบิ่งพี่น้อง โอ้โหสุดยอดวะ สาบลาบอยู่เนาะ หลายแท้เห็ดนี่เกิดมาเรื่อยๆเฮาได้เก็บอยู่กันยังวะหมานตลอดหมานซุมื้อนั่นล่ะ ไป หล่นถึงเบิดละ โอ้ยนั่น จังแม่นอยากหล่นเอ้ย พี่เอื้อยสาบหลาบอยู่เจ้าเอ้ย เห็ดข่อยคือคักแท้ อืมเห็ดมาดามเนี่ย สุดยอดไปเลย อืม ตัวนี้เอาไว้ซะ เอาไว้ เอาไว้ นี่ก็เอาไว้ นี่ก็เอาไว้ อืมนั่น อืมตัวนี้เอาไปซะเนาะ อืม เฒ่ามาย่างออกกำลังกาย แพทเห็นเขาเจ้าย่างมาแต่ทางพุ่นแล้ว เขาเจ้าก็สิว่า เอ้า นั่งอันนี้มาโผล่นี่อีกแล้ว อืม เก็บเห็ดที่เขาตัดมันหล่นลง งามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นถามแพท เธอเฮ็ดหยังเพิ่นว่าแพทเลยว่าฉันเก็บเห็ด <laughs> กลุ่มผู้สาว สาว สาวเหลือหน่อย กลุ่มสาวเหลือน้อย ผู้เฒ่าพ่อพี่น้อง เขาเจ้านัดกันมาย่าง ไอ้ย่างออกกำลังกาย แพทเห็นเราตั้งแต่อยู่ฝั่งพุ่นพุ่นนะ มาดามก็ย่างไกลเติบเด้อพี่น้อง ย่างหาเห็ดนี่ย่างอ้อม ภูเขาเด้อ <laughs> มาแล้วมาดูพุ่นนะเธอเฮ็ดหยัง ฉันเก็บเห็ด จ้ะ มาอีกแล้วคนหนึ่งคนใหญ่หนึ่งแล้วย่างท้องปลา อืม อืม พ่อแม่พี่น้อง มาดามสิเร่งเฮ็ดเวลาเลยบัด เออเฝ้าเก็บเห็ดแล้วสิเฝ้าไปหาหมอ วันนี้มีนัดกับหมอนะจ๊ะ ไปฟังผลตรวจเลือด ที่ว่ามาดามเลือดจางแม่พี่น้อง เขาสิหาสาเหตุว่าเป็นหยัง คือเลือดจาง สิไปฟังผลจ้ะ เต็มอยู่เด้อเห็ดนะขอบอกนะ คุณนะเฮ้ย ตัวนี้เอาก่อนบ่ เอาสักหน่อยนึงนะอันนั้นเหลือไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกแล้ว มีแต่มื้ออื่นมื้ออื่น ก็พอได้เล่มอยู่เห็นบ่ ว่าแต่ออกมาน่ะพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินนี่บ่ซ้ำสิแกงนี่บ่ เนาะ ไปเก็บอีกฝั่งนั่นล่ะกะสิพาเมื่อแล้ว นี่จ้ะที่มาดามเก็บไปเถี่ยวก่อนเนาะ เอาเหลือไว้ คลิปนี้ก็ ฟินบ่พี่น้องก็ฟินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ฟินเหมือนเดิมเพราะว่าเรามีเห็ดให้เก็บไหม มีทั้งเห็ดแบบว่ารุ่นอ่อน อ่อนๆละอ่อนเลยเนี่ยรุ่นเนี่ยละอ่อน เป็นบ่ จังสีเลย ทั้งรุ่นแบบอุ้ยขอนนั่นน่ะเนาะ ถ้าไปพอแต่มื้อวานน่ะสิพอดีเลย มื้อวานมื้อก่อน แต่ก็เอาได้แพทย์ก็เอามาคือกัน มันงามปานนั้นบ่ บ่เอาบ่ได้แล้วเนาะ ลางเทื่อก็ถ้ามันเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเหี่ยวเหี่ยวหนอนขึ้นมาดามก็บ่เอาแต่คันงามขนาดนั้นน่ะโอ้ย ไม่เอาไม่ได้แล้ว เอาคือเก่าพี่น้อง อ่อนๆสวยๆเลย สิมันงามเห็ดข่อย งามเห็ดในกระตาพี่น้องเอ้ย มีบ่มีมือใดบ่งามเนาะมัน มันงามก็เลยว่างามพี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อนว่าซั่น ข่อยน่ะสิเป็นเห็ดแล้วนาข่อยนั้น โอ้เพีย จังไดเอาละพี่น้องหึ บ่อยากอันนี้กาบใหม่ไหม มันสิเลี้ยงได้บ่ล่ะหึ มันเฮ็ดจังไดเอานี่หึ เอ้ย เอาออกมาแม่ออกมาแม่คือบ่ออกเอ้ยนั่นหลุดคือเก่าเห็นบ่ มันเลี้ยงได้เสมอเหิงล่ะอืม หลุดแต่ก็บ่ได้หลุดหลายปานใดดอก งามงามงาม ดึงเอา ปกติหม่องนี้นี่ขึ้นคักแล้วบ่ทันได้ขึ้นได้นี่ปีนี้ สิขึ้นบ่บุนี่ขึ้นอยู่ดอกแพทย์คิดว่าเราน่าสิขึ้นอยู่ แต่เราต้องขึ้น ปกตินี่มองเนี่ยได้งามทุกปีเลย ไปพ่อแม่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์เด้อหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิมีความสุขในการรับชมคลิปของ MADAM HED MUSHROOM วันนี้นะคะพาเก็บเห็ดนางรมอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแพทกับผ้าเขาแต่ปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันมีเห็ดให้เก็บเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะเฮงๆรวยๆค่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะจ๊ะ